อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมานะคะ พูดเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนะคะ อ่าจากสูตรนะคะ เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ จากสูตรนะคะ dy by dx นะคะ เท่ากับ dy by du คูณ du by dx นะคะ อันนี้คือสูตรของฟังก์ชันประกอบนะคะ ก็คือสูตรที่ แปด นั่นเอง เนาะ อ่ะสูตรที่ แปด ของเรา ทีนี้เอามาใช้ยังไงนะคะนักเรียนนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อ่ะกำหนดนะคะกำหนด y เท่ากับ x กำลังสามบวกสามทั้งหมดยกกำลังห้า นะคะ แล้วให้หา dy by dx นะคะ อ่ะวิธีทำ นะคะ เริ่มเลยเนาะ อ่ะวิธีทำก็บอกไปเลยนะคะ จาก y เท่ากับ x กำลังสามบวกสามทั้งหมดยกกำลังห้าเราต้องกำหนดก่อนนะคะกำหนด u ออกมาก่อน อ่าดังนั้นนะคะกำหนด นะคะ u ให้เป็น x กำลังสามบวกสามนะคะ ก็คือ u จะเป็นตัวข้างใน นะคะ ตัวนี้ ตัวไหน อ่าเมื่อเราได้ u แล้วนะคะ เราก็จะได้ y y ก็จะเท่ากับ u ยกกำลังห้านั่นเองนะคะอ่าเมื่อเราได้ตัวที่เรากำหนดเสร็จแล้วเราก็หาเลยค่ะอ่าก็จะได้ออกมาเป็น dy by dx นะคะ เท่ากับ dy by du คูณ du by dx นะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็มาแทนค่ากันเลยนะคะ dy y คืออะไรตรงนี้ นะคะ แล้ว du u คืออะไรตรงนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็น dy ก็คือ u กำลังห้า u กำลังห้า นะคะ by du คูณด้วย du du ก็คือ x กำลังสามบวกสาม นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะเราก็ดิฟเลยค่ะ ดิฟ u กำลังห้านะคะ ได้เอาห้ามาไว้ข้างหน้านะคะ เลขยกกำลังเนาะ ห้า u กำลังห้าลบหนึ่งก็เลยเหลือสี่นะคะ ดิฟ u กำลังห้าก็คือ ห้า u กำลังสี่นะคะ คูณด้วยนะคะ ดิฟ x กำลังสามนะคะ ดิฟ x กำลังสามแล้วก็ดิฟสามนะคะ แบบนี้อ่าได้ออกมาเป็นดิฟ x กำลังสามก็จะเป็น สาม x กำลังสามลบหนึ่งก็เป็น สาม x กำลังสองนะคะ ดิฟสามก็เป็นศูนย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทีนี้จะเห็นว่ามันจะมี u ที่อยู่ตรงนี้นี่ u นะคะ เพราะฉะนั้น u คืออะไร เราก็เอามาแทนค่า เราก็จะได้ว่านะคะห้าคูณด้วย x กำลังสามนะคะ บวกด้วย สาม ทั้งหมดยกกำลังสี่ นั่นเองนะคะ แล้วก็คูณด้วย สาม x กำลังสองนะคะ ทีนี้นะคะในการตอบเราก็ตอบได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่า ห้า ตัวนี้นะคะนี่ ห้า กับ สาม มันคูณกันได้เพราะมันเป็นตัวเลขเราก็เอามาคูณกันเลย ห้า สาม เป็น สิบห้า x กำลังสองไม่ต้องคูณเข้าไปเพราะว่ามันติดกำลังสี่นะคะ ไม่ต้องถอดออกมาเราก็ได้ออกมา สิบห้า x กำลังสองคูณด้วย x กำลังสามบวกด้วย สาม ทั้งหมดยกกำลังสี่นั่นเอง อันนี้คือคำตอบนะคะคำตอบ อ่า เห็นไหมคะ พอได้อยู่เนาะ อ่า ต่อไปไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ลองมาดูนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ อ่า เราก็บอกไปเลยค่ะ กำหนดเลยแล้วกันนะคะ กำหนดนะคะ u u คือตัวที่มันยกกำลังตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้า x กำลังสองบวกด้วย สาม นะคะ เราก็จะได้ y ก็เลยกลายเป็น u ยกกำลังสี่นั่นเองนะคะ อ่า เสร็จแล้วนี่คือ u นี่คือ y นะคะ เราก็บอกไปเลยค่ะ จะได้ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx นะคะ แทนค่าลงไป dy คือ d ของ u กำลังสี่นะคะ by du คูณ du ก็คือ d ของ ห้า x กำลังสองบวกสามนะคะ อ่า เราจึงได้ du diff u กำลังสี่ เอากำลังมาไว้ข้างหน้าจะเป็น สี่ u กำลังลดลงหนึ่ง ก็จะเหลือ สี่ u กำลังสามนะคะ แล้วก็คูณด้วย diff นะคะ diff ห้า x กำลังสอง แล้วก็ diff สามนะคะ diff ห้า x กำลังสองนะคะ เอากำลังคูณกันกับข้างหน้านะคะ ห้า สอง เป็น สิบนะคะ x ลดลงหนึ่ง สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ สิบ x นะคะ แล้วก็ diff ของสามก็เป็นศูนย์ไม่ต้องใส่นะคะ ของ diff ของสามก็เป็นศูนย์ก็ไม่ต้องใส่ให้เปลือง เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันจะมี u ที่เป็นตัวห้อยอยู่ เราก็เอา u มาแทนซะ เพราะว่า u คือตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น อ่ะ ทีนี้เอาตัวเลขคูณกันเลยนะคะ นี่ตัวเลข สี่คูณสิบเลยนะคะ อ่ะ สี่คูณสิบก็จะเป็น สี่สิบ x นะคะ u คือ ห้า x กำลังสองบวกสามแล้วทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเองนะคะ เอาสี่คูณ สิบ x ไปเลยก็จะเป็น สี่สิบ x นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ตอบแบบนี้ไม่ต้องอ่าไม่ต้องแทนยกกำลังสามนะคะอ่าพอได้เนาะอ่าทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายที่เป็น square root นะคะ เราก็แค่แปลงนะคะ แปลง square root ออกมาอ่าก็จะบอกว่าจาก y เท่ากับนะคะอ่าตัวนี้เขาให้หา f dash นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเขียน f f เนาะ fx แปลงร่างออกมาเป็น x กำลังสามบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะคะ เราก็กำหนดให้นะคะ u u คือตัวที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น x กำลังสามบวกหนึ่งนะคะ อันนี้ u และจะได้ y นะคะ แล้ว y ก็จะเป็น u กำลังหนึ่งส่วนสามนะคะ แล้วเราก็หาเลยนะคะ f dash x อ่า f dash x เราก็เลยหาคำตอบเลยนะคะ ก็จะเป็น diff ของ u กำลังหนึ่งส่วนสามนะคะอ่า du นะคะ คูณด้วย diff ของอ่า diff u นะคะ ก็จะเป็น x กำลังสามบวกหนึ่งนั่นเองนะคะ by dx นะคะอ่า diff u กำลังหนึ่งส่วนสามเอาหนึ่งกับหนึ่งส่วนสามมาไว้ข้างหน้า แล้ว u กำลังลดลงหนึ่งนะคะ u ลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งไม่ได้ต้องสามมาคูณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสามลบสามก็เลยกลายเป็นลบสองส่วนสามนั่นเองนะคะ แล้วก็คูณด้วย diff x กำลังสามนะคะ diff x กำลังสามก็จะเป็น สาม x กำลังสองนะคะ เอาสามมาไว้ข้างหน้า x ลดลงหนึ่งตัว diff หนึ่งเป็นศูนย์ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้นี่ข้างหน้ามันมีสามข้างหลังมันมีสามตัวนี้สามารถตัดกันได้เลยนะคะ ก็คือมันคูณอยู่แล้วเนาะเนี่ยเครื่องหมายคูณมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันหารกันได้เลย มันก็จะเหลือ x กำลังสองที่เราจะเอามาใส่ข้างหน้า ก็จะเหลือ x กำลังสองนะคะ คูณด้วย u u คือ x กำลังสามบวกด้วยหนึ่งนะคะ แล้วยกกำลังลบสองส่วนสามทีนี้ลบสองส่วนสามเราไม่ต้องการให้มันติดลบ เราก็เลยเอามาไว้ข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x กำลังสองส่วนด้วยนะคะเปลี่ยนเป็น square root เลยเนาะ ก็คือ square root สามนะคะของ x กำลังสามบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวขอลบตัวนี้นิดนึงนะคะอ่าลบก่อน เขียนข้างล่างไม่สวยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น อ่า square root สามนะคะ ของ x กำลังสามบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ติดลบนะคะ นักเรียนให้ดูตรงติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นลบก็ไปลงไว้ข้างล่างก็จะเป็นบวกนั่นเอง